อันนี้พี่เจมส์ทำการเดินมาใหม่นะพี่เจมส์เนาะทั้งเส้นนะพี่นะ โอ้ สวยงามมากนะเนี่ย เป็นออกสี่ ด้านหลัง อันนี้ล้อพี่เจมส์ใส่เป็นของเป็นลาย TE นะครับนะ
ใช่ครับของเล
เล TE เท่าไหร่นะพี่รหัส
TE ตัวนี้จะเป็น37นะฮะ
เป็น TE 37นะครับตัวเนี้ย
หลายปีครับ ใช่ไหม
5 รู
5รู114ขอบ 20นะเนี่ย
114
หน้ากว้าง 10.5 10.5 นิ้ว
10.5 เอ็รัดกับยางเบอร์อะไรพี่ตัวเนี้ย
245 35ครับอันนี้ R 20
245 35แหมสวยงามครับลงตัว ขอบ20นะ
ขอบ 20
20 นิ้ว
เจอล้นๆนะเพราะว่าข้างหลังมัน
แต่มันรู้สึกลดลงมาดีนะเต็มดีดูเต็มดี
จานไม่ได้ ทำหน้าเดียว
แล้วก็ปั๊มเบรกเป็นของอะไรนะพี่
ได้ครับ
H-Drive นะพี่นะ
ได้
ปั๊มเบรกสีเหลือง H-Drive แล้วก็จานนี่ก็เหมือนเป็นจานแบบ เขาเรียกอะไรพี่มันรู้สึก
จานขยายครับตัวนี้มันกัดลายขยาย
จานขยาย
ตัวนี้ยี่ห้อน่าจะมาคู่กันผมจำไม่ได้นะเพราะว่าชุดนั้นซื้อนานละ
สวยงามดี เบรกแบบอยู่ นึบๆเลยดีกว่าตัวเดิม จับดีกว่า
จับดีกว่าเพราะว่ารถค่อนข้างทำความเร็วนิดนึงก็จะเบรกได้ง่ายง่ายขึ้น ปลอดภัย
มั่นใจนะพี่นะ ขับแล้วมั่นใจ
ของเดิมเบรกแล้วมันปัดๆเนาะเบรก
แล้วคันนี้พี่เจมส์ก็ทำการใส่สเกิร์ต
ถ้าตัวเล็ก ถ้าตัวเล็กมันจะสะบัดไม่ไหวพี่
ข้างหมดเลยพี่นะ
ชุดนี้จะเป็นชุด Mugen ครับ Mugen แท้ทั้งคันเลย
สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลัง
ใช่ครับ
Mugen นะพี่นะ
ชุด Mugen ทั้งคันเลย
Mugen Power สเกิร์ตก็หลายตังค์แล้วนะพี่นะ
เกิดแท้ครับเนี่ยแพงหน่อย
นี่มีลายคาร์บอนตรงนี้ด้วย แล้วก็มีไฟด้านหน้า หล่อๆเลยซื้อไปไม่อายใครเลย
ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย
ไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรไปจอดแบบหล่อๆไม่อายใครเลยครับ เนี่ยฟิล์มก็ไม่หนาจนเกินไป
ติดแต่ด้านหลังเนาะด้านหน้าไม่มีไฟท้ายก็จะเป็น LED เนาะทับทิมเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกัน
ไฟท้าย LED ทับทิมนะพี่นะ
ไฟทับทิม
สวยงามครับ 2.4 iVTEC
ข้างหลังเขียน 2.4 นะหน้ามัน 2.0
เอาละครับ
เครื่องจริงมัน 2.0
หล่อครับหล่อมาก ดูห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวผมขอคลำก่อนครับ <laughs> ขอคลำก่อน อ๋อนิ่มๆเลยครับ เปิดออกมา ระบบขาค้ำจะเป็นแบบโช้คนะครับเนี่ย จะคล้ายๆกับ
โชว์
Toyota Camry ค่อนข้างที่จะนิ่มเปิดแล้วแบบนิ่มมาก เครื่องจะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับตัวนี้
เครื่อง2,000
เครื่อง 2,000 เครื่องแบบห้องเครื่องแบบเอี่ยมๆเลยครับ ตัวนี้มีการใส่ค้ำโช้คแต่งกันมานะพี่นะ เนี่ยเขาเรียกที่ค้ำโช้ค แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้เป็นกล่องเกี่ยวกับแบตใช่ไหมนะ
ไฟฟ้าใช่ครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เครื่องค่อนข้างเอี่ยม แล้วก็พี่เจมส์เจ้าของรถค่อนข้างที่จะแบบรักษาแล้วก็ถ่ายมันเครื่องตลอด ไม่มีปัญหา
ระยะ
เช็คระยะตลอดครับ
ถ่ายศูนย์ตลอด
น่าจะประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ 16-17
โลลิตร
กิโลลิตรนะประมาณนี้
โดยเฉลี่ย
ได้นะนี่นะ โดยประมาณโดยเฉลี่ย หม้อแบตก็ ใหม่ๆไม่มี ไฟยังเขียวเลยครับเนี่ยเต็ม
พานาโซนิก
พี่เจมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ Panasonic หม้อนงหม้อน้ำแบบไม่เคยมีงองแงครับรุ่นนี้
ดีครับ
ไม่เคยมี heat ไม่เคยมีอะไรสักอย่าง
ไม่มีครับไม่มีเลย
ตอนนี้ผมอยากทราบราคาเลยพี่เจม
ราคาเหรอครับราคาถ้ามีใครสนใจก็ ราคานี้จริงๆขอตั้งไว้สัก42แล้วกัน42
ประมาณ 420,000 บาท
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมาไงเดี๋ยวก็มาคุยกันได้นะพี่นะ
ได้ครับราคาคุยได้
เดี๋ยวต่อรองกันได้นะพี่นะคุยกันได้
เฉพาะชุดที่จัดมานี่ก็ น่าจะมีหลัก200,000แล้ว
โอ้เนี่ยแหละ คุ้มอะซื้อไปไม่
คุมอะไร option
ใช่ครับ option เยอะหน่อย
option ซื้อไปไม่อายใครแล้วครับเนี่ย
option ไม่ได้ทำไมเลยอะ
ถ้าไม่มีเขาเดิมเลยเนาะ
ทั้งคันเลย
จะมีท้ายอย่างเดียว
option เปลี่ยน option ใส่ option ทั้งคันเลย
ใช่ครับ
ใส่ option ทั้งคันเต็มๆเลยครับ แม่ดูแบบรับกันดีหน้าหลัง
ตัดทรงก็สวย
จัดทรงสวยงามออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับพี่เจม
อืม